อึบ เอาตัวแรก โอ้ตัวใหญ่เติบตัวนี้ไหม ตัวแรกนี่ตัวใหญ่ โอ้เดี๋ยวไปน้ำกับเพื่อมอยู่พี่น้องนั่น เอ้ยบักเปลืองหวานอีกแล้วหลังที่สองอ่ะ นั่น ตัวที่สองว่ามันที่ว่ามันตุ่มคุณมาได้แท้บ่คุณคือเขา ปู บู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 บุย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  บักไงพี่น้องบักไง พูดอ่ะ ปาด นี่แต่บักเอฟเอฟ นะครับบ่ได้หลายตัวแต่แต่ละตัวนี่คุณภาพทั้งนั้นเลยพี่น้องกบทง บ่คือกบโคกกบโคกนี่ได้หลายแต่ตัวน้อยครับพี่น้อง สวัสดีครับ ของนักหากินที่นิสานครับพี่น้อง เมื่อว่าฝนสีเศร้าแล้วผมมาขี่ฝ่ามาก้อนไงเลยพี่น้อง <laughs> เอา ยาสิเก็บดอกหวานบ้านอื่นดอกมาแกมเพิ่นว่า ให้เจ้าง้อยอยู่พ้นเก็บดอกกระเจียวน้ำบ้านนี่ละ หากินข้างบ้านนี่ละพี่น้องมื้อนี่ ข้างทางรถไฟนี่ละ นะครับ หมากินไก่บ่ได้ดอกย่านฝนตก <laughs> นะครับมาคือเขานะครับพี่น้องลองเบิ้งนะครับมาลอง อ่าเมื่อนี้เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางก่อนหน้านี้ขึ้นทางโคกทางหน้าเจ้าของทางพุ่นบัดนี้ลงมาทางทางรถไฟทางล่างพี่น้องบัดนี้ นะครับทางนี้ผู้มีผู้ใดว่าได้กบจักเทื่อดอก อ่าผู้กองนัดที่มาลองลองเบิ้งนะครับลองเบิ้ง ผมว่ากบมันน่าจะไปทั่วทิศทั่วแดนน่ะนะ นะครับผู้ใดว่าบ่มีดอกทั้งล่างว่าซั่นว่าผู้ใดว่าบ่ได้ว่าซั่นว่า นะครับขึ้นชื่อว่าบักอันนั้นบักอันคุ้มบักอัน บักลวงพี่น้อง ขึ้นชื่อว่าบักลวงแล้วบักลวงมันบ่เคยนั่นบ่เคยฟังไผดอก เพิ่นว่าบ่มีกบดอกว่าซั่น <laughs> ผู้ใดไปใส่ก็บ่ได้ทั้งล่างว่าซั่นว่า นะครับโอ้ยทั้งถึงมันบ่ทันพี่น้อง ทั้งถึงบ่ทันมีแนวสิไปอยู่ เอาหารอบ้านเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมื้อเนี่ย ผมทั้งล่างซะก่อนเถอะ ไอ้สายที่ทำงานเดียวกันเด้อทั้งผู้กองหนูผู้กอง ตุ้ยผู้กองโต๊ะ เพิ่นว่าโอ้ยลงด้านไปหาอยู่หากินในข่อยเบิ่งแต่ว่าซั่นว่าจัดให้แล้วนะไอ้สายเอ้ย นะครับฮู้อยู่ตัวว่าผมยากปานใดว่าซั่น <laughs> เขาแต่แล้วกิจกรรมนะครับอาทิตย์ดากันยากอีกคือเขานะครับหามือสำบายบ่พอดอกผู้กองนัดนี่ ไปลองเบิ่งพี่น้อง เจ็ดหลังคือเขาสิเป็นจังไดครับ มื้อนั้นใส่ ตุ้มแล้วน้องนะครับน้องยี่ทำงานแล้วว่าห้วยผู้ของว่าซั่นว่าเจ้าหันปากตุ้มผิดว่าซั่นว่าห้วยมันแม่นบ่พี่น้อง นะครับหรือมันแม่นความเพิ่นบุ ธรรมดาเพิ่นสิหันหันปากตุ้มลงล่าง นะครับเราเลยว่าบ่แม่นว่าซั่นตุ้มมันต้องหันปากขึ้นเทิงว่าซั่นว่า เอา ผมสิลองเบิ่งพี่น้อง ผมสิหันปากขึ้นเทิงลองเบิ่ง นะครับว่ามันสิเป็นจังไดครับ ว่ามันสิคือบ่ น้องชายเพิ่นแนะนำมาครับหันปากขึ้นเทิง นะครับอ้ายซ้ายใส่จังไดหันปากลงล่างหรือหันปากขึ้นเทิงพี่น้อง เนี่ยปากตุ้มเนี่ย นะครับคันมันมีทางเดียวนี้ น้องมันว่าหันให้หันปากขึ้นเทิงว่าซั่นว่าผมมันหันปากลงล่างจังซี่พี่น้อง นะครับลองเบิ่งครับพี่น้องนี่เป็นจังไดครับ ลองเบิ่งพี่น้อง สิหันปากขึ้นเทิงคือจังน้องเพิ่นว่าลองเบิ่งซะก่อน หามันหมัน โอ้ยเนาะ ขุนหมดแล้วน้ำ เฮ็ดร้านให้งามๆก่อน หันปากขึ้นเทิงมันกันนะ นี่แหละพี่น้อง นี่คือปากมันผมสิหันปากขึ้นเทิงธรรมดาผมสิหันปากลงล่างอย่างสี่พี่น้อง มือนี่สิลองเบิ้งครับ หันปากขึ้นเทิง เอา ลองเบิ้งลองเบิ้ง หันมาหมาละเจ้าทะเจ้าโดนแท้ๆละ เงี้ยผมกระสูตรเก่าพี่น้อง ไปเข่งหน่อยแล้วมันพอ ผมใส่เงี้ยอันนี้ไปน้ำเงี้ยสับไปน้ำครับ ปลาสับ แต่ฝนตกเถอะเนาะ ฮะตกมารถ ไปฝนจะตกพี่น้อง มือดื้อคือคือมาแล้วพูดอะ พูดอะ สวัสดียามเช้าๆครับพี่น้อง บรรยากาศเย็นจ้อยๆเย็นยังบุญเนี่ย ที่มันเย็นหนาวนี่แหละคิดว่า คือมันอากาศมันเปลี่ยนเย็นหูซื่อๆหรอกว่าบ่ว่าเย็น กายเย็นกายเย็นคิง โอ้ปลาเห็ดอัน ละโงกกระเจ้าพี่น้อง การอยู่อยากให้ได้น้ำอยู่เนี่ยปลาเห็ดละโงกแบบนี้ ไว้น้ำให้น้ำสวนน่ะ ไปไปเบิ่งกันพี่น้อง เมียนหมา เอาหมดแล้วมันอยู่ใกล้บ้าน โอ้ยังยังอยู่เหลียวไปยังเหลืออยู่ น้ำมาบ่ขุ่นแท้ อือ อือบ่ขุ่นจังไดบ่ขุ่นจังได นั่นนั่นนั่น นั่นบ่ขุ่นจังไดน้ำบ่ขุ่นจังได ได้ป่นแล้วพี่น้องได้ป่นแล้ว หลังแรกมาเลยนะ อึบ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  เอาตัวแรก โอ้ตัวใหญ่เติบตัวนี้ไหม ตัวแรกนี่ตัวใหญ่ โอ้ โอ้โหโอ้บ่ กบเทาตัวนี้แม่ กบเก่าพี่น้องกบเก่า เล่นสีล่างแบบระวังก็ก็เก่าอยู่เออ เดี๋ยวก่อนเฮ็ด เฮ็ดเฮีย กบตัวหนึ่งกับปูตัวหนึ่ง โอ้ปลาเข็งเพิ่น ปลาเข็งเพิ่นไป โลกอื่นหมดแล้วพี่น้อง ปลาเข็งตัวนี้ไปทำไปฟักใส่กัน เอา ใกล้บ้านก็มีกบ ใกล้บ้านก็มีกบ อ่ะ มาตรฐานแล้วหลังแรก ยังย่านสุนัขแบบ ขับ กวนอยู่ อึ๊บโอ้ย เอาคนเราฟังก็ฟังนะครับไอ้ ก็ฟังพุ่นว่ากันอยู่ฟังทางพูนไปแย่งเขียวพุ่นพี่น้อง มันแบบฟังนี่เดี๋ยว น้ำบ่ขุนคือว่าอะไรนี่กระไร โอ้ยมีหอยบ่เนาะบ่ดินบ่หยังจังเม็ด อึ๊บ อือ เดี๋ยวไปก็ยังมีน้ำดินอยู่กับเพื่อมอยู่ เดี๋ยวไปน้ำกับเพื่อมอยู่พี่น้องนั่น เอ้ยบักเปลืองหมันอีกแล้วหลังที่สองอ่ะ นั่น ตัวที่สอง <coughs> เอา มีปากเดียว ล้างมือเดียวก็ได้ โอ้ไปเคียงไปโลกไหม้เมื่อเราพี่น้องเอ้ย เต้นข้างไหล โอ้ตัวนึงเต้นลงน้ำเสยอยู่ ใช้ไว้หนีสองหลังพี่น้อง สาเนี่ย คือว่าบ่มีกบทางล่างไหม มีแต่อยู่ทางโคกว่าซั่นว่าเพิ่นว่า โอ้ บ่เสียคนเด้อบัดน่ะ คนเลยบ่พากันมาทางล่างบัดใด จะบอกไผเด้อพี่น้องเด้อทางล่างมีกบอยู่ ทางทงนี่ เอาหลังที่สาม น้ำ น้ำใสติงลิง น้ำใสติงลิง โอ้ยถือกบยาวพี่น้อง ถือกบยาว สมพอมันบ่เข้าเลยมั้ย เจ้า ถือกบยาว เป็นกบไอ้เออเป็น ไป ออกมา เออ มาหายากกับหลายตัวเว้ย ฮะ เสร็จละ เอามา มาไหม ออกบ่ออกจากการนี้ ไป เข้ามาอย่างล่ะ กบเลยบ่เข้า ไปต่อไปพี่น้อง โอ้ยังโดดลงน้ำเสยอยู่ โอ้ย มันบ่มีกบสะบ่โอ้ยมันบ่คันเห็นตุ่มสะบ่ เอ้าอยู่นี่ก็เห็นนั่น กบยาวอีกแล้วสมพอมันบ่เข้า เอามีกบตัวหนึ่ง มีกบตัวหนึ่ง กบตัวหนึ่งกับกบยาว กบยาวตัวนี้ น่ะมีกบตัวหนึ่งพี่น้อง เอาเสียวกบยาวออก หลังใช้โชว์อยู่ให้หน้า มีหลังเดียวนี่อยู่ให้หน้าหลังอื่นอยู่น้ำสาหมด นกตรูมตัวนี้ไหม นกตรูมตัวเมีย โอ้ยหลังใส่โชว์มันมีซีรีอยู่แถเนาะบ่มีเต้นบ่มีหยังแถเนาะ อ้าวมีหนึ่งตัวเห็นเห็นตาแล้วพี่น้อง เออไม่ยังจังมีเต้น กบเหย้าแต่ก็เฮ้กบเหย้าน้ำอยู่ตัวหนึ่ง เอา ตัวหนึ่ง ยามหา ได้สี่ เห็นป่าวะ หนึ่งสองสามสี่ยามหาได้สี่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะเอากบเหย้าออก สะน้อยนี่น้องน้อยนี่ได้ใส่สามหลังพี่น้อง โอ้ยน้ำบ่ขุน ตอนนั้นก็ยังเต้นหลงอยู่จังว่าใส่นั่นล่ะเต้นหลง อืม ปลาเข็งยังเหลือ ใส่หมองเต้นหลงแท้ๆไหม โอ้ยบ่ติ่งบ่คิงเลย มันมีเสือบอกกบน้องนี่ไหม ยังเห็นหอยติ่งตัวหนึ่งอยู่ หลังสุดท้าย ใส่ข้างๆกันปันใส่ปันใส่เบ็ดกบด้วยนะ เออโอ้โมเมน โอ้ยว่ามันที่ว่ามันตุ่มคุณมาได้แท้บ่คุณคือเขา ปู บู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  บักไงพี่น้องบักไง พูดอะ ปาด บักไงเลย อืม ปาด พูดอะ กบอายุเยอะพี่น้อง กบอายุเยอะพี่ละ บอกว่ากบเฒ่าดอกมันเจ็บมันเจ็บใจ กบอายุเยอะ พี่พี่น้องมึงเนี่ย ตัว บักไงเลย กบเก่ากบเฒ่าเฝ้าตุ้ม ตัวบักเอฟตัวบักเอฟ ตัวซุ่มน้อยๆไม่ใส่มือ หลังสุดท้าย เป็นหาตัวพี่น้องตุ้มสามตุ้มเจ็ดหลังเลยหาตัว ขาดทุนหรือกำไรพิจารณาเอาพี่น้อง ไป เข้าบ้านครับ นี่แหละครับพี่น้อง กบทางทง คนว่าบ่มีกบ มีแต่บักเอฟเอฟ นะครับบ่ได้หลายตัวแต่แต่ละตัวนี่คุณภาพทั้งนั้นเลยพี่น้องกบทง บ่คือกบโคกกบโคกนี่ได้หลายแต่ตัวน้อยครับพี่น้อง เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละ ประมาณโล นะครับใครก็นอนอยู่ซื่อๆอยู่ ตุ่มหกเจ็ดหลังแปดหลังอยู่เนี่ยมือเนี่ย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่ก่อนพี่น้องมากดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง ที่ที่ไหนอย่าลืมเด้อกดติดตามน้องนุ่งมีกำลังใจสู่ตัวได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีมีชัยสวัสดีครับผม